วันนี้นะคะจะมาพูดถึงโรคมะเร็งปากมดลูกนะและวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกสำหรับใครที่ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไปแล้วนะคะจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือไม่นะคะและอีกหลายๆคำถามนะคะที่ทุกคนอาจจะสงสัยเนาะพบกันได้ที่คลิปนี้ค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปนี้พร้อมกันช่วยกดไลค์ให้ที่คลิปนี้กดติดตามให้ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะกดติดตามให้ที่เพจแม่โบวี Happy World ใครกดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่โบนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะแล้วก็พบกับแม่โบที่เพจแม่โบวี Happy World ค่ะ มะเร็งปากมดลูกเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งคือมีเพศสัมพันธ์ตอนอายุน้อยนะคะสองมีลูกหลายคนคือมากกว่าสี่คนขึ้นไปสามนะคะมีคู่นอนหลายคนสี่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็ห้าคือสำคัญอันดับหนึ่งของการป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกคือการติดเชื้อ เอช พี วี Human Papilloma Virus นั่นเองค่ะเชื้อนี้นะคะพบมากในผู้หญิงอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีค่ะ และสำหรับการป้องกันนะนะคะเพศหญิงอายุ เก้าถึงยี่สิบหก ปีที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์สามารถฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ซึ่งวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือวัคซีน HPV นี้นะคะมีให้เลือกฉีดทั้งหมดสองแบบด้วยกันค่ะที่หนึ่งคือ HPV แบบสองสายพันธุ์ค่ะหรือว่าเซอร์วาลิกนะจะประกอบไปด้วย HPV นะคะสายพันธุ์ที่สิบหกกับสิบแปดค่ะและอีกแบบคือสี่สายพันธุ์ค่ะหรือยี่ห้อการาซิลนะคะจะประกอบไปด้วย HPV นะคะสายพันธุ์ที่สิบหกกับสิบแปดและก็สายพันธุ์ที่หกแล้วก็สิบเอ็ดค่ะผู้แบบเข้าใจสั้นๆง่ายๆก็คือถ้าจะเลือกฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะจะมีให้เลือกสองแบบด้วยกันนั่นก็คือแบบสองสายพันธุ์แล้วก็แบบสี่สายพันธุ์นั่นเองนะคะเราก็จะมาดูกันว่า HPV นะคะที่เขาบรรจุลงในวัคซีนเนี่ย แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาสามารถที่จะป้องกันการเกิดมะเร็งตรงส่วนไหนได้บ้าง HPV สายพันธุ์ที่สิบหกกับสิบแปดนะคะจะเป็นต้นเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูก HPV นะคะสายพันธุ์ที่หกกับสิบเอ็ดนะคะจะเป็นต้นเหตุของการเกิดหูดที่อวัยวะเพศค่ะการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นสองสายพันธุ์เซอร์วาลิกนะคะหรือว่าสี่สายพันธุ์การาซิลนะคะจะต้องได้รับการฉีดทั้งหมดสามเข็มด้วยกันวัคซีนจะสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ก็ต่อเมื่อฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกครบสามเข็มผ่านไปแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะสามารถเริ่มฉีดได้เมื่ออายุเท่าไหร่นะคะคำตอบคือสามารถเริ่มฉีดได้เมื่อลูกอายุเก้าปีถ้าฉีดตอนเก้าปีถึงสิบห้าปีนะคะเราจะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเพียงแค่สองเข็มเท่านั้นก็คือฉีดในวันนั้นนะคะแล้วก็นับไปอีกหกเดือนฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะแต่ถ้าอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะจะต้องฉีดวัคซีนทั้งหมดสามเข็มด้วยกันที่ระยะเวลาศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หกเดือนนั่นเองค่ะ แล้วถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบหก ปีขึ้นไปล่ะสามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ไหมคำตอบก็คือสามารถฉีดได้แต่อาจได้ประโยชน์น้อยแล้วก็ถ้าอายุมากกว่า ยี่สิบหก ปีขึ้นไปและเคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะแนะนำให้ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก่อนทำการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะและผู้ชายก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้นะนั่นก็คือเพื่อป้องกันโรคหนึ่งหูดหงอนไก่แล้วก็สองคือมะเร็งทวารหนักค่ะหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกครบคอร์สแล้วจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือไม่คือ ยังคงต้องทำการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยค่ะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งปากมดลูก แต่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อาการข้างเคียงหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วจะมีอะไรได้บ้างนะคะ นั่นก็คือปวดบวมแดงร้อนนะคะ ตรงบริเวณตำแหน่งที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีไข้เกิดขึ้นด้วยค่ะ